เอาละครับเริ่มสตาร์ทกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เทคนิคเข้าซะด้วย โคตรชัดเลยวะ โคตรพร้อมกันเลย เดี๋ยว ตอนนี้นะครับ ฝั่งซ้ายหลุดไปแล้วแต่ฝั่งขวานี่ยังไม่หลุดนะครับ มีเวลาจะได้ออกคอมโบซะด้วย โอ้โหตอนนี้ครับ โอ้ทางขวาหลุดไปแล้วน่าเสียดายมาก และเลือดไม่เต็มทั้งคู่ครับไม่มีใครได้ออกคอมโบ ต่อไปโอ้โห มิวสิกกันเลยทีเดียว เริ่มไม่พร้อมกันแล้ว อ่ามีการมิดขึ้นครับ อ่าเด้ มีเจบ็อกครับคุณผู้ชม เสียงบรรเลงไม่พร้อมกันเลยทีเดียว ตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่มีใครหลุดครับ ตรงนี้แหละครับ อ่า หลุดไปเรียบร้อย รู้สึกว่าเลือดของฝ่ายซ้ายจะ น้อยกว่าฝ่ายขวานิดนึงนะครับ โอ้ ฟังจากเสียงแล้วคงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าโคตรพร้อมกันชิบหายเลย เอ็กโคกันเลยทีเดียว ตอนนี้ ดูเหมือนฝ่ายซ้ายจะหลุดไปเยอะครับ แต่ว่าฝ่ายขวานั้นหลุดน้อยมาก เลือดนั้นเลย stage หนึ่งไปแล้วนะครับสำหรับฝั่งซ้าย อ่า มาทู้กันกับเพลง Stop อ้าว ต้อง ตอนนี้หลุดกันแล้ว อ้าว รู้สึกว่า combo จะเท่ากันครับ อ้าว ทางขวาหลุดไปแล้ว ทางซ้ายยังไม่หลุดนะครับ ทางขวาหลุดไปแล้ว ดูเหมือนทางขวาจะหลุดไปแล้ว กำลังนำ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โหทางซ้ายเกือบรอด เกือบไม่รอดครับทางซ้าย เฉียดขีดไปนิดเดียว เอาละครับ Color of Sorrow จะมีใครรอดหรือไม่ รู้สึกว่าทางซ้ายเลือดจะ ใกล้จะตายแล้ว นะครับ ถ้ามองจากกล้องนี้ก็คงจะสังเกตได้ไม่ยาก สำหรับโกมิเตอร์ข้างบน รู้สึกว่าทางขวาเลือดจะลดเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ซ้ายกำลังรักษาเลือดไว้อยู่ อ้าวอ้าวอ้าวยังรอดทั้งคู่ครับอ้าวขวาไปก่อนแล้ว แล้วก็ทางซ้ายตามครับงานนี้ไม่มีใครรอด จบข่าว